ออกจากซองนะครับซองที่เป็นแคบๆเลยนะครับเราจอด ชิดเสาเลยนะครับนี่ครับ นะครับจอดชิดเสาเลยจะออกยังไงทีนี้นะครับ แล้วทฤษฎีที่พี่ตั้มบอกว่า ให้กระจกมองข้างเลยเสาแล้วก็หักพวงมาลัยมันจะใช้ได้ไหม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการออกจากซองนะครับหรือว่าจอดในซองนะครับแล้วมีรถมาจอดอยู่ใกล้ๆหรือว่าเรา ที่มันแคบเราต้องจอดเบียดเสานะครับเราจะมีวิธีออกยังไงมีวิธีการกะยังไงนะครับ ก็เริ่มด้วยนะครับวิธีการออกนะครับทุกครั้งที่เราขับรถนะครับผมจะบอกเสมอว่าให้นะครับกระจกมองข้างเลยเสาแล้วก็หักพวงมาลัยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับเราจอดชิดเสามากเกินไปนะครับเราจะใช้ทฤษฎีเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราให้กระจกมองข้างเนี่ยเลยเสาไปปุ๊บถ้าเราหักพวงมาลัยปุ๊บนี่ครับด้านข้างนะครับ ก็จะไปเบียดเสานะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับว่าเราจะ ออก ไปยังไงนะครับนี่ครับพอเราออกมาปุ๊บนะครับ นะครับให้กระจก เลยเสาใช่ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นทั่วไปนะครับให้กระจกนะครับ เลยเสาแล้วก็หักพวงมาลัยใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับตอนนี้นะครับเราให้นะครับ นี่ครับ ให้เสานะครับ เสา B นะครับ หรือประมาณหัวไหล่เรานะครับหรือประมาณหัวไหล่เรานะนี่ครับหัวไหล่เรานะครับประมาณหัวไหล่เรานะครับ นะครับเลยมาปุ๊บนะครับพอเลยมาปุ๊บเราก็ นี่ครับ ให้เสา B นะครับที่อยู่ข้างๆเรานะข้างๆหัวไหล่เรานี่นะครับ เลยเสามานะครับ นะครับ เพื่อนๆก็เอี้ยวตัวมองนะครับพอเลยมาปุ๊บก็หมุนพวงมาลัยครับ พอหมุนพวงมาลัยปุ๊บนะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมสังเกตเดี๋ยวผมนะครับค่อยๆค่อยๆหมุนออกมานะครับค่อยๆหมุนพวงมาลัยออกมาให้หมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างนะครับช่องห่างนะครับระหว่างตัวถังรถกับเสานะครับเนี่ยครับ ประมาณพอดีครับเนี่ยตอนนี้พวงมาลัยผมหมุนหมดเลยนะผมหมุนขวาจนหมดเลยนะครับทีนี้เราก็ออกมาครับค่อยๆค่อยๆดูนะค่อยๆดูนะครับแล้วเราก็ออกมาครับ ออกมาปั๊บนี่ครับ พ้นไม่พ้นเลยพ้นไม่พ้นเลยพ้นแน่นอนครับเอาละครับทีนี้เราพ้นแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับเราก็ออกมาได้เลยนะครับ พ้นแล้วนะครับนี่ครับ เราก็พ้นแล้วนะครับเอาละครับทีนี้เราก็ คืนพวงมาลัยครับนะครับ แล้วเราก็ขับตรงไปได้เลยครับ เรามาดูฝั่งซ้ายกันครับนะครับ ฝั่งซ้ายมีรถจอดอยู่นะแบบ จอดแบบแนบสนิทเลยนะครับ นี่ครับแนบชิดเลยนะจอดแบบชิดติดกันเลยนะครับเรามาดูว่าเราจะออก ได้ไหมเราจะออกกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เห็นไหมครับแล้วเราจะออกยังไงทีนี้นะครับ เราก็ใช้หลักการเดิมเหมือนกันครับผมนะครับให้ใช้นะครับ สังเกตนะครับนี่ครับ ให้เราสังเกตนะครับ ขอบเสา B ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเสา A นะครับเสา A นะครับเสา B นะครับด้านหลังคือเสา C นะครับอันนี้คือเสา B นะครับให้เสา B นะครับ เลยส่วนที่เป็นด้านหน้าของรถนะครับแล้วเราค่อยหักพวงมาลัยนะครับดูนะครับ อันนี้นะครับ พวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับนี่พวงมาลัยตั้งตรงนะครับนี้เราก็ ค่อยๆขยับไปครับปึ๊บ อันนี้คือแบบแนบชิดเลยนะครับ เราก็ค่อยๆออกไปนะครับนี่ครับค่อยๆออกไปนะครับสังเกตเสา B นะครับให้เสา B นะครับ นี่ครับเสา B นี่นะครับเลยส่วนหน้ารถนะครับ นี่ครับตอนนี้เลยเลยนะครับตอนนี้เสา B ในมุมมองของผมเนี่ยตอนนี้เสา B เลยหน้ารถแล้วนะครับเราก็หักพวงมาลัยซ้ายให้หมดครับนะครับ หักซ้ายให้หมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับตรงกระจกมองข้างนะครับ เห็นไหมครับว่า เราจะพ้นนะครับดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่า ด้านข้างนะครับ ด้านข้างอันนี้รถเรานะอันนี้รถที่เขาจอดอยู่นะครับ ที่เราจอดใกล้ชิดกันนะครับตอนนี้มีช่องว่างอยู่นะครับเราสามารถพ้นออกมาได้นะครับด้วยการมองนะครับเราก็มองนะครับเรามองเสร็จนะครับดูระยะห่างเราค่อยๆเลื่อนออกมาครับ นะครับค่อยๆเลื่อนออกมานะครับค่อยๆเลื่อนออกมานะครับนี่ครับ พ้นแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่า ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือตัวถังรถเราอันนี้ตัวถังรถที่จอดอยู่นะครับเห็นไหมครับมีช่องว่างอยู่นะครับเราพ้นแล้วนะครับเราพ้นแล้วนะครับคราวนี้นะครับ ดูช้าๆนะครับนี่เราพ้นแล้วนะครับ เราก็ ค่อยๆหันนะครับค่อยๆออกมาครับพอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยครับ นี่ครับ คืนพวงมาลัยนะครับเอาละครับทีนี้นะครับ เราก็คืนพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับเราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่า ฝั่งด้านซ้ายรถฝั่งด้านซ้ายของรถนะครับเป็นกำแพงนะครับเป็นกำแพงแล้วก็ด้านหน้าเป็นเสานะ เราจะใช้ทฤษฎีเดียวกันได้ไหมนะครับในการออกจากซองนะครับเรามาดูวิธีการนะครับก็คือ ทฤษฎีของผมนะครับ ให้เสา B นะครับ เลยส่วนที่เป็น เสานะครับแล้วพอเลยปุ๊บเราก็หักซ้ายให้หมดนะครับพอหักซ้ายหมดปุ๊บก็ค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับเราก็มองกระจกมองข้างครับดูระยะห่างนะครับดูระยะห่างระหว่างตัวเสาแล้วก็ตัวถังรถเรานะครับมีระยะห่างนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจะให้ เสาบีนะ เลยกับเสาเลยกับต้นเสานะครับเลยไปปุ๊บเราหักพวงมาลัยซ้ายให้หมดดูซิว่าเราจะพ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับออกแล้วนะออกแล้วนะครับนี่ครับขยับเราขยับแล้วนะครับปั๊บโดยปกตินะครับ ถ้าโดยทั่วไปนะครับ เราก็จะใช้กระจกมองข้างนะครับ เลยเสาปุ๊บเราก็จะหักใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเราจอดเบียดเสามากนะครับ เราก็ต้องใช้นะครับ ใช้เสานะครับเสา B นะครับ เสา B นะครับเลยเสานะครับเลยเสาแล้วนะครับพอเลยเสาปุ๊บเราจะหักพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับดูนะครับอันนี้นะครับหักพวงมาลัยซ้ายให้หมดเลยนะครับ เราดูนะครับ หักพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับดูนะครับเห็นไหมครับว่าเรามีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างระหว่าง รถนะครับกับเสานะครับเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เราก็หักนะครับค่อยๆมาครับค่อยๆมานะครับค่อยๆไหลไปนะครับนี่ครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับห่างเยอะเลยนะครับ พอเรา พ้นนะครับ เราก็ค่อยค่อยคืนพวงมาลัยครับนะครับให้รถตั้งตรงนะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บนะครับ เราก็ ขับตรงได้เลยครับ การออกจากซองแคบๆนะครับก็ วิธีการนะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับด้วยการใช้เสาที่2นะครับจากเสาหน้านะครับนี่เสานี้นะครับ นี่เสานี้ เสานี้นะครับไม่ใช่เสาหน้าครับเสานี้นะครับ <laughs> นะครับผมเสานี้นะครับไม่ใช่เสาหน้าครับผมนะครับก็เป็นเสาที่ตรงกับที่เรานั่งนี่แหละครับ ไว้นะครับ เป็น หลักเป็นเกณฑ์นะครับเป็นจุดยึดนะครับให้เรา ยึดนะครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราจอดรถชิดผนังนะครับไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ไม่ว่าเราจะจอดรถใกล้คันอื่นนะครับ เราก็ใช้หลักการนะครับให้เสา A นะครับให้เสา B นะครับไม่ใช่เสา A นะให้เสา B นะครับเลย ด้านหน้ารถนะครับหรือเลยเสาหรือเลยกำแพงด้านหน้านะครับพอเลยปุ๊บเราค่อยหักพวงมาลัยนะครับจะออกซ้ายก็หักซ้ายให้หมดจะออกขวาก็หักขวาให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยๆออกดูกระจกมองข้างให้ดีนะครับยังไงก็พ้นครับเป็นวิธีที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับในการจอดที่แคบนะครับบางทีเราไปจอดสถานที่ต่างๆมันแคบมันออกลำบากนะครับผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับผมก็เลยคิดว่า นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมนะครับตั้ม TAMIYA นะครับ ก็เป็นทริคที่ผมใช้โดยตลอดเลยนะครับก็หวังว่าทริคนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ งงตรงไหนนะครับสงสัยตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการออกจากซองแคบๆนะครับเราจอดชิดเสาเกินไปจอดชิดกำแพงเกินไปนะครับหรือว่าที่จอดรถมันแคบนะครับเราจะมีซึ่งวิธีการออกนะครับก็จะแตกต่างจากที่ผมเคยสอนนะว่าให้กระจกมองข้างมันเลยนะครับให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลยให้กระจกมองข้างฝั่งขวามันเลยแล้วค่อยหักพวงมาลัยแต่ถ้าเรานะครับจอดแคบๆนะครับผมก็มีวิธีที่แตกต่างออกมานะครับนั่นก็คือให้เสา B นะครับเลยมาแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมนะครับใช้เป็นประจำนะครับก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการใช้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับในการขับรถออกจากซองนะครับบางทีที่คอนโดเนี่ยมันแคบนะครับที่จอดมันแคบนะครับเราจอดเข้ามานะครับพอจอดปุ๊บนะครับโอ้ยรถมันติดนะครับเราจะใช้วิธีเดิมก็ไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นนะครับผมก็มาแชร์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ